ไอ้ตาขีดเนี่ยชื่อไอ้ภัทร มันเกิดเป็นคู่แค้นกับผม
ไอ้ลักยิ้มเนี่ย คือไอ้ปาน คนที่ผมถูกสั่งห้ามเป็นเพื่อนกับมัน
แต่ก็นั่นแหละ พวกเราเป็นเด็กเชื่อฟังซะที่ไหน รู้ตัวอีกที จากคนที่เป็นแค่เพื่อนกันยังไม่ได้ ก็กลายเป็นมากกว่าแค่เพื่อนกันไปแล้ว
วันนั้นพวกเราเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์ของพวกเรา มันทำให้หลายคนไม่โอเค พวกเราเลยตัดสินใจว่า
ภัทรเลิกกับมันแล้วนะ ขอโทษป๊ากับมานะ
ไม่เป็นไรนะลูก กลับมาก็ได้มาอยู่กับพ่อกับแม่แล้วเดี๋ยวก็เจอคนดีๆตั้งเยอะนะลูกนะ
ครับ พวกเราเลิกกันแบบ official
เข้มแข็งนะลูกนะ กินข้าวจะได้มีแรงร้องไห้
กินอะไรซะหน่อยไป
เห็นปะ
กูเลิกกับไอ้ภัทรแล้วอะ
เชี่ย ทำไมวะ
จริงปะเนี่ย เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ ปรึกษาได้เว้ยสบายได้
เนี่ย
ต้องกลับไปเป็นคนที่ไม่ถูกกัน
แต่พอหมดวันกลับเป็นคนที่ถูกใจกันเหมือนเดิม
พานมาช่วยกูดีไหนมึงบอกจะมาช่วยกูไง สัตว์พัด
พัดโอ้ย
เพื่อการแกงที่แนบเนียนของเรา เราเลยให้ได้แค่ไว กรพาอิงที่รู้เรื่องของเรา
ทางสะดวกนะมึง เฮ้ยเพื่อนมึงอะ ล้อเล่น
เรียกว่าพวกผมใช้ชีวิตแบบโลกสองใบไปจนเรียนจบนั่นแหละครับ
ส่วนพ่อแม่ของเราเหรอครับ เขาก็ค่อยๆคิดได้คลายความโกรธแค้นกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ถอยดี
แล้วทำไมต้องถอย
โอ้ย ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะแต่ชีวิตจริงอะบางครั้งมันก็ไม่ได้จบ happy ending ไปซะทุกอย่าง
ไปสิครับไปสิครับ
พวกเราได้แต่ทำใจ แล้วก็ทำให้มันเบาๆ
ไปมึงไปดีๆเดี๋ยวแม่มา
ไปไม่ได้ติด
ไปไปก่อนมึงไปไป
ติด ขอขอขอตึก
สัตว์เดี๋ยวแม่มา
ขออีกข้างขออีกข้าง
ไป
โอ้ยไปขาติด
ไม่
แต่สุดท้ายโลกของผมก็จบลงเมื่อมันทิ้งผมไปเป็นสถาปนิกที่สิงคโปร์
ไปมึง ก็แค่สองปีเองป่ะกูก็ต้องทำมาหากินโอกาสดีเงินก็ดีกว่าที่นี่เยอะ
อ่ะกระเป๋า ลืมอะไรอีกไหม
ไม่ลืมแล้วนะพาสปอร์ตก็อยู่ในนี้ละ
คิดดูดีๆ
ไม่ลืมเช็คแล้ว
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่น